ได้ยินกะโลกปกปกปก คลาใดหัวใจไหวหวั่น หวนนึกถึงวันตีเฮาปากันไปลักไก่ที่บ้านนานจันตา แขนใจหนักหนาถูกมามันไล่คบเอา ไว้มาตินปึสปลายกลางมันแต่เบาเบา มามันก็เมาแกนใบจะไข่
ใบใบจะไข่
ลุกขึ้นมาใหม่ใจเฮาสั่น เฮาล้นบ่ตันไว้ เป็นไดไอเนิร์ด
มาคบ
ปีนานจันตาตีกะโหลกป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 ระชุมเจ้าบ้าน จันตาปีนานล่นเวยต้อยก้นเฮามาถามว่าสูเป็นไผ สูมาจากไหนเป็นจะได้มาลักไก่เฮา เฮาล่นก่ออิดรีบควิดไปมอบคันนา จันตาปีนานล่นตอยเฮาบตัน ลุกขึ้นมาใหม่ใจหำเหอสมาตีนไปเนอแอ อะยังฮะ
บวกควาย
ได้ยินกะโลกปกปกปก กราได้ว่าใจไหวหวั่น หวนนึกถึงวันที่เฮาปากันไปลักไก่ที่บ้านนานจันตาแขนใจหนักหนาถูกมามันไล่คบเอา ไว้มาตินปึ๊ดปลายกลางมันแต่เบาเบา มามันก็เมาแกนใบจักไข่ ลุกขึ้นมาใหม่ใจเฮาสั่น เฮาล้นบตันไว้ อย่างไอ้เนิร์ด
มา คบ
ปีนานจันตาตีกะโหลกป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 ระชุมเจ้าบ้าน จันตาปีนานล้นเบยตัวคนเอามาถามว่าสูเป็นไผ สูมาจากไหนเป็นจะได้มาลักไก่เฮา เฮาล้นก่ออิดรีบควิดไปมอบคันนา จันตาปีนานเตียวล้ำไป ลุกขึ้นมาใหม่ใจหำเหอ สมตีนไปเนอเอ ยังให้บ่
บวกควาย
ลักไก่นะครับนะ
กำลังฮัดประสานเสียงให้มันเพี้ยนอยู่
เพราะว่าไปลักของเปิ้นเนาะลักของเจ้าบ้านก็ต้องโดน ทำโทษในพ้องมาคบ ตกไปในบวกควาย โอ้ อิดขนาด เกือบตาย
ยัง ยังนางเปิ้นหนีผีปอบเนาะ
<laughs>
แล้วเขาไปซ่อนในโอ่ง
หลบในโอ่ง
เอาไฟสร้างอย่างในหอมแต่ว่า
ลาบคั่ว
หอมทอด
หอมนี่ต้องลาบคั่ว